ผู้รักษาประตูเบิร์นยาวๆมาลูกนี้ครับแล้วเก็บได้อ่าเข้าจอนี้ครับเขายับมาเซนเตอร์แบ็กนี่ล่างใหญ่แล้วก็ใส่ซ้ายโอ้โหด้านกลับขวาครับมาที่จังหวะนี้ครับแล้วก็ใส่ขวาอีกแล้วโอ้โห อ่าเข้าจอนี้ครับตัดแล้วโตมาครับธเนศแล้วซ้ายลูกนี้โอ้โหดูครับผู้รักษาประตูยังตามเก็บจังหวะสองฮะ แล้วขยับลูกนี้ซัดแล้วก็โอ้เรียบร้อยเลยครับขึ้นนำก่อนเลยครับสำหรับทางด้านหจก โอ้ดูครับหจกวิทยายนตการครับพวกเขาได้ประตูขึ้นนำจากลูกฟรีคิกครับแล้วเล่นเร็วมาลูกนี้โอ้โห ดูดิครับซัดเข้าไปอย่างนี้ครับความแรงของลูกฟุตบอลและลูกเลียดครับโอ้หมดสิทธิ์ของด้านผู้รักษาประตูครับตอนนี้ฮะ หรือจะเป็นทางด้าน แปด จุดจังหวะนี้ก็ใส่ขวา โอ้บอลไปชนเสาอีกครับเจอกับอีกหนึ่งทีมแกร่งครับหจกวิทยายนตการออกบอลไปกลับขวาแล้วดูเซนเตอร์แบ็กนี่ให้แล้วมีเคลื่อนด้วยนะไม่ได้ยืนปักหลักนะตัวใหญ่แล้วให้แล้วเคลื่อนด้วย เอาละครับจังหวะนี้ครับมาต่อ แล้วติดเครื่องไปเองตัวนี้แล้วก็ใส่ขวาแฉลบแล้วก็เฮ้ยแล้วก็โอ้โห สองประตูต่อศูนย์เลยครับสำหรับทางด้านหจกวิทยายนตการครับ โอ้ดูครับ พวกเขาครับ โอ้หนีไม่เป็นสองประตูต่อศูนย์เลยครับแล้วเหมือนจะมีดวงด้วยครับโอ้บอลมันไปชนเสาครับแล้วก็ มีตัวมาซ้ำครับโอ้มีตัวรออยู่ที่เสาสอง <coughs> ลูกฟรีคิกครับ วิ่งเข้ามาตรงนี้แล้วก็ฉลับไม่ผ่านทางนี้แล้วก็ใส่ซ้ายโอ้โหดูครับครับแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับในครึ่งเวลาแรกครับพักสักครู่ครับแล้วต้องแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย วิ่งดีเหลือเกินดูมาอีกแล้วไอ้นี่มันไหวมันมาจากไหนป่าเสาสองโอ้โหเฉียวเสา ดูหน้าลุยต่อสโมสรแตงโมทางด้านซ้ายขยับให้กลางมาตรงนี้ครับไม่ผ่านแล้วก็จังหวะนี้ธนชเนศแล้วก็เฮ้ยหจ วิทยายนการต้องเอาครับแล้วก็มาแล้วครับสำหรับธนาสโมสรแตงโมเอาแล้วครับได้ประตูแล้วครับจากธนาเจ้าไม้ครับรัฐกรทับด้วงเอาแล้วครับยังมีเวลาสำหรับธนาสโมสรแตงโมจะพลิกนรกกลับมาอีกหรือเปล่านี่แหละครับในรอบแรกมีให้เห็นนะครับลาเนแสงทองครับกลับมาที่หน้าสโมสรแตงโมให้ตรงกลางมาแล้วก็ใส่ซ้ายทองครับเจ้าน็อตมาจากกันใหม่ครับเบียร์อดิศักดิ์ครับนี่ครับซุปเปอร์เด็กวัดมาต่อน็อตธเนศน็อตธเนศไปอีกแล้วเว้ยน็อตธเนศมาอีกแล้วเว้ยมาอีกแล้วแล้วก็เฮ้ยแล้วก็ปฏิภาณกลับมาจากกันใหม่ครับตอนนี้ครับเข้าซ้ายให้มาปฏิภาณหลีกิมหุยปาดแล้วก็ออกรักไปตอนนี้ครับขยับกลับมาใหม่จังหวะนี้ครับมาต่อพาบอลมาตอนนี้ครับออกบอลไปกลับขวากระชากมาแล้วโอ้โห สำหรับธนาสโมสรแตงโมยังได้บอลอยู่จะทันหรือไม่ทันเวลาเวลาการแข่งขันนี้มีใส่ขวาแล้วก็ฉลับแล้วก็ผู้รักษาประตูยังรับได้ครับมาขยับจังหวะนี้ครับแล้วก็ใส่ซ้ายยังไงยังได้อยู่ชั้นแล้วก็เรียบเรียบเรียบแล้ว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  มาแล้วเว้ยมาแล้วว่าสโมสรแตงโม มาแล้วจ้า เอาแล้วครับสองประตูสามจะทันหรือไม่ทันล่ะเดินจังหวะนี้ครับแล้วก็ยังได้บอลอยู่มากันใหม่ทางด้านซ้ายแล้วก็ซ้ายขวาโอ้โหซ้ายโมสโมโยกแล้วหมอแล้วก็ซัดลูกนี้ออกร่างไปขยับมาลุยกันต่อครับตอนนี้ครับสำหรับทางด้านเซนเตอร์แบ็กไข่บอลมาจากกาขวาสโมสรนักโมออกบอลมาจากกาขวาแล้วเคลียร์ยังไม่ผ่านตัวนี้เข้ามาแล้วก็ go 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 โอ้โหดูครับ เหลือจะเชื่อ อะไรครับเนี่ย โอ้โห ดูสิครับ เหลือจะต่อครับขยับกลับมาก็จะนี้ครับสำหรับธนาเซนเตอร์แบ็กเซนเตอร์แบ็กมองแล้ววางเอายาวขึ้นมาแล้วก็ตรงนี้ครับยังได้บอลอยู่แล้วก็หมดเวลาโอ้โหดูดิครับ ดวลกันถึงจุดโทษโอ้โหสามศูนย์กลับมาตีเสมอ สามสาม เขาก็รู้อยู่ครับว่าผู้ตัดสินเนี่ยจับเวลาแล้วเขาก็จับอยู่ด้วยนะขอบคุณมากพี่สุดยอดสปิริตพี่แม่งโคตรสุด ถอดเอียมได้พี่โดนจุดโทษแล้วพี่ถอดเอียมได้เลยถอดเอียมได้ถอดเอียมได้พอดูเสียงสัญญาณนกหวีดครับขอความกรุณาแฟนบอลทุกท่านครับงดใช้เสียงครับชม โอ้เรียบร้อยครับแล้วเซฟได้ครับนี่แหละครับจอมเซฟจุดโทษของทางด้านหจกวิทยายนตการโอ้ดูครับถ่ายบีบีถ่ายรูปก่อนนะเอาครับแฟนบอลครับผมไม่ขออะไรมากเลยครับขอเสียงปรบมือดังๆครับให้กับนักกีฬาทั้งสองทีม